ป่าไม้ทั้งป่าต้นน้ำและป่าชายเลนเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ามหาศาลต่อโลก เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารและที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด รวมทั้งเป็นต้นทางของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ช่วยรักษาสมดุลสิ่งแวดล้อม บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ CPF ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้ เพราะการผลิตอาหารปลอดภัยอย่างยั่งยืนต้องพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ และป่าไม้ CPF มีส่วนร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูป่า เพื่อรักษาแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของประเทศไทย ทั้งทางตรงและทางอ้อมมาอย่างต่อเนื่อง ช่วยลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก บริษัทดำเนินโครงการ CPF รักนิเวศลุ่มน้ำป่าสักเขาพระยาเดินธง โดยผนึกกำลังกรมป่าไม้และชุมชน ร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าต้นน้ำลุ่มน้ำป่าสักเขาพระยาเดินธง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โครงการระยะที่หนึ่ง หรือในช่วง ห้า ปีแรก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดผลลัพธ์เชิงบวกหลายมิติ ทั้งรายได้ สังคม และสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ ทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ต่อยอดสู่การสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับชุมชน สามารถผลิตอาหารปลอดภัยและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ล่าสุด บริษัทสนับสนุนภารกิจการป้องกันและดับไฟป่า โดยมอบเครื่องเป่าลมให้แก่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เพื่อใช้ทำแนวกันไฟ เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในการป้องกันและดับไฟป่า พื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ได้แก่ อำเภอจอมทอง อำเภอแม่แจ่ม อำเภอแม่วาง และอำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ให้มีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อุทยาน โดยเฉพาะในพื้นที่เขาสูงชัน นอกจากนี้ CPF ได้กำหนดนโยบายการจัดหาอย่างรับผิดชอบต่อโลก โดย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวัตถุดิบหลักมาจากพื้นที่ที่ได้รับการตรวจสอบแล้วว่าปราศจากการตัดไม้ทำลายป่า อาทิ ข้าวโพด น้ำมันปาล์ม ถั่วเหลือง มันสำปะหลัง เป็นต้น และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวัตถุดิบสามารถตรวจสอบย้อนกลับถึงแหล่งที่มา ทำให้สามารถบริหารจัดการความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมในห่วงโซ่อุปทานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งการส่งเสริมชุมชนที่มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการพื้นที่สีเขียว พัฒนาสู่การเป็นศูนย์เรียนรู้สวนป่าเชิงนิเวศ อาทิ ศูนย์เรียนรู้สวนป่านิเวศ โครงการหมู่บ้านเกษตรกรรมกำแพงเพชร ตำบลเทพนคร อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เป็นสวนป่านิเวศในฟาร์มสุกรแห่งแรกของไทย หลังพลิกฟื้นพื้นที่ว่างเปล่าในฟาร์มสุกรเป็นป่านิเวศในชุมชนบนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ กลายเป็นแหล่งรวบรวมป่า หก ประเภทได้แก่ ป่าพันไม้หายาก ป่าชายน้ำ ป่านิเวศแนวป้องกัน ป่าเต็งรัง ป่าเศรษฐกิจ และป่าเบญจพรรณ มีต้นไม้มากกว่า สองหมื่นสี่พัน ต้น แบ่งเป็นพันธุ์พืชกว่า สองร้อย ชนิด และพันธุ์ไม้หายากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ชนิด โครงการปลูกป่านิเวศหมู่บ้านเกษตรกรรมหนองว่า อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา บนพื้นที่ สิบสี่ ไร่ ส่งเสริมชุมชนเรียนรู้เทคโนโลยีการเลี้ยงสุกรที่ทันสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งพันไม้ยืนต้น ไม้เศรษฐกิจ ไม้หายาก และพืชสมุนไพรกว่า หนึ่งร้อยเก้า ชนิด รวมพันไม้มากกว่า ห้าหมื่น ต้น เป็นต้น ยี่สิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี ตรงกับวันป่าไม้โลก CPF มุ่งมั่นมีส่วนร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าต้นน้ำที่สำคัญ เพื่อผลักดันเป้าหมายเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศ ตามนโยบายรัฐบาลและยุทธศาสตร์ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า